สวัสดีครับ เรียนอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่มช่องแคบจะมานำเสนอในเรื่องเพลงโคราชนะครับ มีสมาชิกดังนี้ผมนายธีรเดช รุ่งทิพย์ครับ
ผมนายธนาพร มุชิตรีครับ
นายสัญญาเสียงรัตน์ครับ
เพลงโคราชนะครับ เพลงโคราชนั้นเริ่มต้นในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดนะครับ เพลงโคราชนั้นมีหลายอย่างนะครับ คือมีเพลงกล่อมลูก เพลงกลองยาวเป็นต้นนะครับ ตำนานเพลงโคราชนะครับ ผู้รู้และหมอลำเพลงโคราชเล่าว่ามีนายพรานท่านหนึ่งนะครับ ได้ไปล่าสัตว์ที่ป่านะครับ คืนหนึ่งเขาไปพบลูกสาวของพญานาคนะครับ ขึ้นมาจากหนองน้ำ เขาได้ ได้เห็นลูกสาวของพญานาคนั้นนั่งร้องเพลงครับ เขาจึงเข้าไปฟังใกล้ๆ แล้วก็รู้สึกว่าชอบเลยไปจำมาแล้วก็นำมาร้องให้กับชาวบ้านฟังนะครับ แล้วก็ตำนานที่สองนะครับ เพลงโคราชนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะครับ โดยมาพร้อมกับลิเกกับลำตัดนะครับ ส่วนวิวัฒนาการของเพลงโคราชในรูปแบบต่างๆนะครับ รูปแบบของเพลงโคราชนั้นเป็นรูปแบบยืดหยุ่นนะครับ มีการกำหนดจังหวะสัมผัส เพลงโคราชนั้นมีเพลงคู่สอง เพลงคู่สี่ เพลงคู่หก แล้วก็เพลงคู่สิบสองนะครับ หมอเพลงเก่ามักใช้เพลงคู่หก เพราะว่ากำลังเหมาะสมในด้านจังหวะและเนื้อความนะครับ ประเภทของเพลงโคราชนั้นมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือมีเพลงอาชีพกับเพลงชาวบ้านนะครับ คือเพลงอาชีพคือร้องเป็นเพลงที่เล่นเป็นอาชีพนะครับ มีการว่าจ้างด้วยเงินตรานะครับ ส่วนเพลงชาวบ้านนะครับ เป็นการร้องเล่นกันในยามว่างนะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ
แบ่งตามลักษณะก่อนนะครับ ได้สี่ประเภท มีคู่คู่สองคู่สี่คู่แปดแล้วก็คู่สิบสองนะครับ วิวัฒนาการของเพลงโคราชในด้านเนื้อหาก็เพลงโคราชมีหลายแบบ มีทั้งคำสั่งสอนคำด่าแล้วก็สุภาษิตครับ
สรุปนะครับ เพลงโคราชจะมีลักษณะพิเศษนะครับ ที่ต่างไปจากเพลงที่เป็นอย่างอื่นนะครับ คือจะมีลักษณะใช้มือป้องหูนะครับ และคำพูดที่ด่ากันแบบเจ็บแสบนะครับ แล้วผู้ชายนะครับ การแต่งกายของผู้ชายจะนุ่งแขนสั้นครับ นุ่งโจงกระเบน ส่วนผู้หญิงนะครับ ก็จะนุ่งเช่นเดียวกัน แต่แต่ว่าผู้หญิงจะมีผ้านะครับ ผ้าที่บ่านะครับ เพลงโคราชเป็นเพลงที่เป็นเพลงพื้นเมืองของชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอ่อซึ่งมีหมอลำเพลงตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ได้คิดค้นขึ้นมา ซึ่งจากสองตำนานที่เล่ามานะครับ จะเห็นได้ว่าสองตำนานที่เล่ามาคือจะมีสองอย่างที่เหมือนกันก็คือ เพลงโคราชในสมัยก่อนนะครับ จะเป็นเพลงก้อมนะครับ ซึ่งเพลงก้องในภาษาอีสานนะครับ แปลว่าสั้น เราขอจบตรงนี้ครับ ลืม